สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะในรายการสถานีความคิดรายการที่เปิดมุมมองท่านผู้ชมคิดรอบด้านมากขึ้นท่านผู้ชมคะถ้าพูดถึงเด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมนะคะหลายๆคนก็คงจะเดาออกค่ะเพราะลักษณะรูปร่างหน้าตานั้นจะละม้ายคล้ายคลึงกันแม้ว่าจะไม่ใช่ญาติพี่น้องกันก็ตามพ่อแม่ที่รู้ว่ามีลูกเป็นเด็กดาวนะคะแน่นอนค่ะก็ย่อมมีการผิดหวังเสียใจแล้วก็อาจจะไม่ทราบว่าจะต้องทำอะไรและเก็บเด็กไว้อยู่อย่างนั้นนะคะแต่ว่าการที่จะสามารถพัฒนาเด็กดาวตั้งแต่เรียกว่าแรกเกิดเลยเนี่ยจะสามารถทำให้เด็กมีพัฒนาการที่อาจจะเทียบเคียงกับเด็กปกติได้วันนี้ค่ะเราจะมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะคะและเราก็มีตัวอย่างค่ะน้องที่เป็นเด็กดาวและสามารถเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยได้ค่ะช่วงหน้าเราจะมาพบกันนะคะเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมที่ติดตามรายการเรามาตั้งแต่ต้นนะคะวันนี้เราจะมีหนังสือนะคะกลุ่มอาการดาวนะคะ มาให้ท่านผู้ชมจำนวน5เล่มกับท่านผู้ชมที่ตอบคำถามถูกในช่วงท้ายรายการค่ะช่วงนี้พักสักครู่นะคะแล้วกลับมาพบกับช่วงสนทนาในช่วงหน้าค่ะ
น้ำมันใช้แล้วหมดไปกว่าจะเกิดขึ้นใหม่ก็ใช้เวลาหลายปีนะคะ ถ้าเกิดจะใช้น้ำมันก็ใช้อย่างรู้จักคิดอย่าให้สูญเสียไปอย่างไม่มีประโยชน์ค่ะ
เพื่อสุขที่ยั่งยืนกับปตท.
ท่านผู้ชมคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์แพทย์หญิงพรสวรรค์วสันต์อาจารย์ประจำสาขาวิชาเวชพันธุศาสตร์ภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะสถานการณ์ของเด็กที่เป็นโรคดาวน์ซินโดรมในประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะและถ้าเทียบกับต่างประเทศด้วยค่ะ
อันที่จริงสถานการณ์ถ้าพูดถึงจำนวนเด็กกลุ่มอาการดาวเนี่ยนะยังไม่มีตัวเลขที่แน่นอนแต่ถ้าเราดูจากอุบัติการณ์ของการเกิดโรคกลุ่มอาการดาวเนี่ยเราสามารถจะพูดได้ว่าเด็กเกิดใหม่
ค่ะ ค่ะ
1 ต่อ 800 ก็คือ800 คนจะเจอกลุ่มอาการดาวได้1คน
ค่ะ
นี่คือต่อปีนะคะก็คืออุบัติการณ์นี่ถ้าเราดูเด็กทั้งหมดที่เกิดปีหนึ่ง800,000
ค่ะ
คนของประเทศไทยเนี่ยเราก็จะได้ดาวเกิดใหม่ปีละ1,000
ค่ะ
คน ก็ลองคิดดูแล้วกันถ้าเราทบต้นไปทุกปีย้อนหลังไป10ปีเราก็ได้10,000รายอย่างน้อย
ค่ะ
20ปีเราก็ 20,000 นะคะ
อืมค่ะ
สำหรับประเทศอื่นเนี่ยก็ตัวเลขคล้ายคลึงกันค่ะ
ค่ะ
ด้วยอุบัติการณ์1ต่อ800หรือ1ต่อ 1,000เหมือนกัน
ไม่ได้แปลว่าชาติไหนจะเป็นกลุ่มนี้มากกว่ากันใช่ไหมคะอุบัติการณ์จะคล้ายๆกันเลย
ก็เหมือนกันหมดค่ะ เหมือนกันหมดค่ะเพราะว่านี่เป็นเรื่องของพันธุกรรมที่เกิดจากอุบัติเหตุทางพันธุกรรม
ค่ะ อืมค่ะ
เกิดกับใครก็ได้
ค่ะและสาเหตุคะสาเหตุที่เป็นนะคะ
ค่ะ สาเหตุนี่เป็นเรื่องของ การไม่ลดจำนวนในช่วงการสร้างเซลล์สืบพันธุ์โครโมโซมไม่ลดจำนวนคือปกติเวลาจะสร้างเด็กที่ปกติเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โครโมโซมในช่วงการสร้างเซลล์สืบพันธุ์จะต้องลดจำนวนจาก2ลดเหลือ1 โครโมโซมที่ว่านี่คือโครโมโซมคู่ที่ 21นะคะจากพ่อ2ลดเหลือ1จากแม่2ลดเหลือ
อืม ค่ะ ค่ะ
1นะก็จับคู่กันเราได้เลขเป็นจำนวนเลขคู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กเกิดมาก็จะมีโครโมโซมจำนวนเต็มคือ46แท่ง
ค่ะ
ก็จะได้เด็กปกติ
ค่ะ
แต่กรณีเด็กดาวเนี่ยอันนี้ไม่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็คือโครโมโซมส่วนใหญ่เนี่ยในแม่อายุมากนะคะก็จะมีโครโมโซมไม่ลดจำนวนได้บ่อยกว่า
อืมอืม
เพราะฉะนั้นไม่ลดจำนวนก็ได้ 2แท่งมาจับคู่กับของพ่อซึ่งลดจำนวนตามปกติเนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็จะได้3นั่นโครโมโซมก็จะเกินมาแท่งหนึ่งเราก็จะเรียกว่าโครโมโซมเกินจากอุบัติเหตุทางพันธุกรรม
ค่ะ เกินหนึ่ง อืมซึ่งไม่ได้แปลว่าผู้หญิงคนนั้นมีความผิดปกติอะไรเลยใช่ไหมคะมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเอง
อ๋อไม่เลยค่ะไม่ มันเกิดในช่วงปฏิสนธิ
ค่ะ
ซึ่งเราไม่สามารถจะเข้าไปแก้ไขหรือป้องกันอะไรได้เลย
วิธีป้องกันก็ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
อืม
เราจึงใช้คำว่าเป็นอุบัติเหตุทางพันธุกรรมเป็นความผิดพลาดของธรรมชาติที่เกิดได้บ่อยที่สุด
ค่ะ อืมอืมถ้าอย่างนั้นเนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยเราสามารถที่จะมีการ ตรวจ ให้รู้ไหมคะว่าลูกเราในท้องเนี่ยจะเป็นเด็กดาวคือในต่างประเทศก็ได้หรือว่าในโลกนี้ตรวจได้เหมือนกัน
อ๋อค่ะมีวิธีตรวจค่ะ
ค่ะ
ก็คือวิธีตรวจทั่วๆไปที่ประชาชนอาจจะทราบดีนะคะก็เป็นเรื่องของการเจาะน้ำคร่ำ
ค่ะ อืม
ที่อายุครรภ์ประมาณ4เดือนนะ 4-5 เดือนแต่ปัจจุบันมีวิธีการที่อาจจะดีกว่าคือปลอดภัยกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือการเจาะเลือดนะคะในขณะหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ได้ 4-5 เดือน
ค่ะ
อันนี้ก็จะบอกความเสี่ยง
อืม
ว่าหญิงตั้งครรภ์คนนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยเพียงใด
ค่ะ
ถ้าผลออกมาเสี่ยงมากก็สมควรไปเจาะน้ำคร่ำเพื่อทราบถ้าเขาอยากจะทราบนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะบางคนก็อาจจะไม่อยากตรวจไม่อยากทราบ
ค่ะ
นะคะ
ก็แปลว่าถ้ามีความเสี่ยงถึงจะไปเจาะน้ำคร่ำเพราะว่าถ้าเจาะน้ำคร่ำเลยในทุกคนเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าเจาะเลือดใช่ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องคือไม่เพียงแต่ความเสี่ยงมากกว่านะคะแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็จะสูงมาก
ค่ะ อืม
นะคะนอกจากนั้นเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยก็อยากจะขยายความนิดนึง
ค่ะ
ว่ามันคือการอาจจะตกเลือดในแม่
อืม
นะคะตกเลือดติดเชื้อแล้วก็แท้งได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งความเสี่ยงอันนี้เป็นความเสี่ยงที่สูง
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเจาะน้ำคร่ำที่จะมีการตรวจวินิจฉัยก่อนคลอดเนี่ยก็ควรจะอยู่ในมือแพทย์ที่ชำนาญจริงๆจากการศึกษาวิจัยของหมอที่ศิริราชนะคะเราพบว่าแม่ที่มีลูกเป็นดาวอายุน้อยที่สุดคือ14ปี
14ก็เป็น
ใช่ค่ะมีลูกเป็นดาว
อืม อ๋
ไล่กันได้ทุกอายุเลยตั้งแต่ 14 ปีจนถึง
ค่ะ
47 48 นะคะนอกจากปัจจัยอายุครรภ์นะคะปัจจัยที่เกี่ยวกับฮอร์โมน
อืม
ขณะหญิงตั้งครรภ์เนี่ยจะมีฮอร์โมนที่แปรปรวนมาก
ค่ะ
แล้วก็ปัจจัยของที่เราเรียกว่า alpha fetoprotein เนี่ยก็เป็นโปรตีนที่ทารกสร้างขึ้นมาจากตับของเขาแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยสุขภาพดีหรือไม่มาเกี่ยวข้องด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันมีปัจจัยหลายอย่างซึ่งสามารถจะคำนวณได้ด้วยคอมพิวเตอร์โปรแกรมในปัจจุบัน
อืม อืมแต่ถ้าสมมติว่า
นะคะ
มีสตรีตั้งครรภ์ที่รู้ว่าลูก อาจจะเป็นดาวคือถ้าน้ำคร่ำนี่ได้ผล100%ไหมคะถ้าเจาะน้ำคร่ำเราจะ
คือถ้าเราเจาะจงอยากจะรู้เรื่องดาวจริงๆการเจาะน้ำคร่ำก็คงจะบอกได้แต่ข้อเสียก็คือว่าเจาะน้ำคร่ำเนี่ยต้องใช้เวลารอผลเนี่ย
ค่ะ
2-3 สัปดาห์ซึ่งเด็กก็จะอายุครรภ์มากขึ้นก็คือ
อืม
ทารกในครรภ์ก็จะตัวโตขึ้น
ค่ะ
ซึ่งหากจำเป็นหรือพ่อแม่ตัดสินใจที่ยุติการตั้งครรภ์เนี่ยก็จะเป็นอันตรายต่อทั้งแม่และเด็ก
อืมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าเขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะยุติการตั้งครรภ์ถ้าลูกเป็นดาว
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องคุยกันยาวนะคะเพราะว่ามันยังมีเรื่องของศีลธรรมจริยธรรมกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องโดยปกติเนี่ยแพทย์ก็จะไม่แนะนำโดยตรง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะจริงๆโดยหลักการก็ไม่ควรแนะนำด้วยซ้ำเรื่องการยุติการตั้งครรภ์เพราะผิดจริยธรรมของแพทย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่หากพ่อแม่ยืนยัน
ค่ะ
ก็จะต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นเพื่อพิจารณาแล้วก็พ่อแม่นี่ควรจะได้รับ
ค่ะ อืม
โอกาสที่ได้รับ
ค่ะ
counseling ก็คือการให้รับความรู้เกี่ยวกับลูกที่เป็นดาว
อืม
ว่าเด็กดาวนี่เกิดมาเนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
มีศักยภาพอย่างใดบ้างมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นไหม
อืม ค่ะ
สามารถเรียนหนังสือได้ไหมอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ คู่สามีภรรยาควรได้รับ